ตั้งใจเกินไปมากมันก็จะเลยไป ปล่อยเกินไปมันก็ไม่ถึง เพราะขาดความพอดี ธรรมดาของจิตคนเรานั้นเป็นของที่จะไม่อยู่นิ่ง เป็นของมีกิริยาไหวตัวอยู่เรื่อยๆ ฉะนั้นจิตใจของเรา จึงไม่มีกำลัง การทำจิตใจของเราให้มีกำลัง กับการทำร่างกายของเราให้มีกำลัง มันต่างกัน การทำร่างกายให้มีกำลัง ก็คือการออกกำลังกาย ทำกายบริหาร มีการกระโดด มีการวิ่ง นี่คือการทำกายให้มีกำลัง แต่ถ้าทำจิตใจให้มีกำลังก็คือทำจิตนั้นให้สงบนิ่ง ไม่ใช่ทำจิตให้ คิดนู่นคิดนี่คิดนั่นไปต่างๆ ให้อยู่ในขอบเขตของมัน เพราะว่าจิตของคนเรานั้น ไม่เคยได้สงบ ไม่เคยมีกำลัง มันจึงไม่มีกำลังทางด้าน สมาธิภายใน ก็ตั้งใจ ให้เอาความรู้สึกกำหนดอยู่ที่ลมหายใจ ถ้าหากว่าเราหายใจสั้นเกินไป หรือว่ายาวจนเกินไป ก็ไม่พอดี ไม่ได้สัดไม่ได้ส่วน จะไม่เกิดความสงบ ไม่เกิดความนิ่ง เหมือนกันกับเรา ทำงาน หรือใช้ความรวดเร็ว ในทำนองนั้น การกำหนดลมหายใจก็เหมือนกัน หายใจเฉยๆ กำหนดรู้ไว้ จะพอดีขนาดไหน ยาวขนาดไหน สั้นขนาดไหน จะให้ค่อยขนาดไหน จะให้แรงขนาดไหน จะยาวก็ไม่เอากับมัน จะสั้นก็ไม่เอากับมัน จะค่อยก็ไม่เอากับมัน เอาตามความพอดี เอายาวพอดี เอาสั้นพอดี เอาค่อยพอดี เอาแรงพอดี นั่นชื่อว่าความพอดี เราไม่ได้ขัดไม่ได้ข้อง แล้วก็ปล่อยมันไป หายใจ ดูก่อนไม่ต้องทำอะไร ถ้าหากว่าจิตสบายขึ้นแล้ว จิตพอดีแล้ว ก็ยกลมหายใจเข้าออก เป็นอารมณ์หายใจเข้า ต้นลมอยู่ที่ปลายจมูกของเรา กลางลมนั้นอยู่ที่หัวใจของเรา ปลายลมอยู่ที่สะดือ อันนี้เป็นแหล่งการเดินของลม เมื่อหายใจ ออกต้นลมจะอยู่สะดือ กลางลมจะอยู่ที่หัวใจ ปลายลมจะอยู่ที่จมูก กำหนดรู้เมื่อลมผ่านจมูก ผ่านหัวใจ ผ่านสะดือ พอสุดแล้วก็จะเวียนกลับมาอีกเป็น สามจุดนี้ ให้ความรู้ของเราอยู่ในเวียนเข้าออกทั้งสามจุดนี้ พยายามติดตามลมหายใจเช่นนี้เรื่อยไป เรื่อยไปเพื่อรักษาความรู้นั้น และทำสติสัมปชัญญะของเราให้กล้าขึ้น หากว่าเรากำหนดจิตของเราให้รู้จากต้นลมกลางลมปลายลมแล้วพอสมควรเราก็วางเราจะหายใจเข้าออกเฉยๆ เอาความรู้สึกของเราไว้ปลายจมูกหรือริมฝีปากด้านบน มีลมผ่านออกและเข้าเอาแต่ความรู้สึกเท่านั้นไว้ที่นั่นไม่ต้องตามลมออกไปไม่ต้องตามลมเข้ามา เอาความรู้สึกหรือผู้รู้ไว้เฉพาะหน้าเราที่ปลายจมูก ให้รู้จักลมผ่านออกและก็ผ่านเข้า ไม่ต้องคิดอะไรมากมาย เพียงแต่ให้มีความรู้สึกเท่านั้นแหละ ให้มีความรู้สึกติดต่อกัน ลมออกก็ให้รู้ว่าลมออกลมเข้าก็ให้รู้ว่าลมเข้า รู้แล้ว มันจะเป็นอะไรก็ไม่ต้องคิดเอาเพียงเท่านั้นเสียก่อน ในเวลานี้หน้าที่ของงานของเรา มีแค่นั้น ไม่ได้มีมากกว่านี้ กำหนดลมหายใจเข้าออกอย่างนี้นั่นแหละต่อไปจิตก็จะสงบลง ลมก็จะละเอียดเข้าไปน้อยเข้าไป กายก็จะเบาเข้าไป จิตก็จะสงบไป ความเบาสบาย เบากาย ผ่อนคลาย ก็จะเกิดขึ้นมา จะเป็นกายควรแก่การงานและจะเป็นจิตควรแก่การงานต่อไป นี่คือการทำสมาธิ ไม่ต้องทำอะไรมากให้กำหนดเท่านี้ต่อไปนี้ให้ตั้งใจทำกำหนดไป กำหนดให้ได้ จิตเราละเอียดเข้าไป การทำสมาธินั้น จะไม่ไปไหนก็ช่างมันให้รู้ว่า รู้ทันเอาไว้ให้เรารู้จักมันก็มีทั้งอารมณ์มีทั้งความสงบคลุกคลีกันไป จะมีวิตก วิตกก็คือการยกจิตของตน นึกถึงอันใดอันหนึ่งขึ้นมา ถ้าสติของเราน้อยก็จะวิตกน้อย แล้วก็มีวิจารนั่นก็คือ การตรวจดูตามเรื่องที่เราวิตกนั้น แต่ข้อสำคัญนั้นต้องพยายามรู้ให้ทันอยู่เสมอ แล้วก็พิจารณาให้ลึกลงไปอีก ให้เห็นว่ามีทั้งสมาธิ มีทั้งความรู้รวมอยู่ในนั้น คำว่าจิตสงบไม่ใช่ว่าไม่มีอะไรมันต้องมี มีความสงบครอบอยู่ ท่านพูดเอาไว้ถึงองค์ของความสงบในขั้นแรกๆว่า มีวิตกยกเรื่องใดเรื่องหนึ่งขึ้นมาแล้วก็มีวิจารณ์ คือพิจารณาตามอารมณ์ที่เกิดขึ้นมา ต่อไปก็จะมีปิติคือความยินดีในสิ่งที่เราวิตกไปนั้น ในสิ่งที่เราวิจารณ์ไปนั้น ก็จะเกิดปิติ คือความยินดีซาบซึ้ง โดยเฉพาะแล้วก็มีความสุข สุขอยู่ที่ไหน สุขอยู่ที่การมีวิตก สุขอยู่ที่ในการวิจารณ์ สุขอยู่กับความอิ่มใจ สุขอยู่กับอารมณ์เหล่านั้น แต่ว่าความสุขอยู่ในความสงบ วิตกก็วิตกอยู่ในความสงบ วิจารณ์ก็จะวิจารณ์อยู่ในความสงบ ความอิ่มใจก็อยู่ในความสงบ สุขก็อยู่ในความสงบ ทั้งสี่อย่างนี้เป็นอารมณ์อันเดียว อย่างที่ห้าก็คือ เอกคตา ห้าอย่างแต่เป็นอันเดียวกัน คือทั้งห้าอย่างนี้เป็นอารมณ์ แต่มีลักษณะอยู่ในขอบเขตอันเดียวกัน คือเมื่อจิตสงบ วิตกก็มี วิจารณ์ก็มา ปิติก็มา สุขก็มี เอกคตาก็มี ทั้งหมดนี้เป็นอารมณ์เดียวกัน โปรดติดตามตอนต่อไป ขอบพระคุณและสวัสดีครับ